ครับสภาพรถ มันลงพุดไปเลย จมข้างเดียวเคยบอกรถยนต์ยกล้อไม่ได้นี่ผมพาเลยผมยกล้อให้แล้วแล้วรถยนต์นี่ นี่นี่ลอยเลยรถยนต์ยกล้อลอยเลย นี่ นี่ รถยนต์ยกล้อลอยเลย นี่ นี่ครับ รถยนต์กันชนหลุดเลย ลากเอาเมื่อกี้ นี่กันชนหลุดเลย โน่กันชนคันนู้นหลุดเลย เนี่ย โอ้ โอ้แม่สาวน้อยตรงนู้นเขากำลังทำอะไรสังคมก้มหน้านั่งมองหน้าจออย่างเดียว หน้าน้อยหน้าน้อย หน้าน้อย เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะเอาขึ้นยังไง